สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ขอโทษทีนะคะ คลิปนี้ คือ ต้องเอามาพากย์เองนะคะ เพราะว่า ลมแรงมากเลยค่ะ แบบแรงจนแบบ แทบไม่ได้ยินเสียงพูดเลยนะคะ เอามาฟังดู คือลมมันแรงจนแบบกลบเสียงพูดเรานะคะ ก็เลยขออนุญาตเอามา ใช้พูดเองนะคะ บรรยายให้ฟังนะคะ ตอนนี้ ที่สถานที่ตรงนี้ก็คือ เป็นสถานที่ เป็นที่สุบอกว่าสุมีมีงานสองที่นะคะ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ทำงานของ ของทุกๆวันศุกร์นะคะ ที่สุมีมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายหนักหนานะคะ แล้วมันเป็น มันเป็นวันศุกร์ที่เราสามารถแบบ คือถึงเหนื่อยยังไงเราก็เราก็พอทนได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเราทำเสร็จแล้ว เราก็ได้มาพักผ่อน ตื่นขึ้นมาก็เป็นวันเสาร์อย่างเงี้ยเราก็ได้พักผ่อนนะคะ คือมาชมบรรยากาศอ่า ที่ใกล้ที่ทำงานของสุอีกที่หนึ่งนะคะ มันจะเป็นที่ คล้ายๆก็ว่าเหมือนเขา หน้าร้อนนะคะเขาก็จะมา มาพักมาตากอากาศกันนะคะ แต่ไม่มีโรงแรมนะคะไม่มี ที่เห็นอยู่ที่เป็นตึกขาวๆหรืออะไรนี่ก็คือสถานที่ที่สุมาทำงานนะคะ ตึกสีขาวนั่นคือคือตึกที่สถานที่ที่สุมาทำงานของทุกๆวันศุกร์นะคะ และสุจะยืนอยู่อีก คืออันนี้คือที่ทำทำคลิปนี้ก็คือเรา เราเสร็จจากทำงานแล้วนะคะ ก็เลยมา มาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมหรือ เราพูดอีกทีก็คือ มีงานส่งพี่ยูกันนะคะ เท่าที่ทุกคนทำกันอยู่นะคะ ก็เลยมายืนอยู่อีกมุมมุมหนึ่งที่ว่า ถ้าเราหันหลังกล้องหันกลับกล้อง มาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นก็จะเป็นป่านะคะที่ ที่เราถ่ายตอนแรกที่เห็นเลยนะคะ นั่นคือนั่นคือบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่คือนะคะที่คือเราหันกล้องมานี่ก็คือจะเป็นป่า แต่ก็ป่าติดชายทะเลนะคะ ติดทะเลเลยนะคะ ก็เป็นวิวอะไรที่สวยงามนะคะ โทษทีนะคะ อาจจะหันกล้องเร็วไปหน่อยก็นี่นี่ก็คือเพื่อน ที่ว่าตอนนี้เรามีเพื่อนมาทำงานช่วยด้วยนะคะเขาอยากเขาก็อยากหารายได้เหมือนกัน เราก็เลย ช่วยกันนะคะ แล้วก็ เราก็เหนื่อยเราก็พูดง่ายว่า เราก็เหนื่อยด้วยแหละ ถึงวันศุกร์เราก็แทบจะหมดแรงแล้วนะคะ หมดแรง มีเพื่อนมาช่วยเราก็เออช่วย ก็ เราก็แบบ ถ้าทำคนเดียวฝ่าจะเสร็จนะคะโอ้ใจแทบขาดค่ะใจแทบขาดเหนื่อยจริงๆบอกเลยค่ะเหนื่อยเพราะว่า มันเป็นวันศุกร์สัปดาห์ด้วยแล้วเราก็เหนื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ เราก็พูดง่ายว่า อยู่บ้านคนเดียวก็ ไม่ใช่อยู่บ้านคนเดียวอยู่อยู่บ้านเราก็ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆบางทีทุกคนก็เห็นว่า ต้องไปขึ้นไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดกว่าจะได้หลับกว่าจะได้นอน เราก็เหมือนใช้พลังอยู่ดีนะคะเราไม่ได้พักผ่อนอย่างเดียวนั่งปวดหลังปวดตูดปวดเอวน้ำเด้อค่ะเด้อ แถมยังต้องใช้พลังร้องเพลงด้วยนะคะ ฝ่าจะถึงวันศุกร์เราก็ เราก็ใช้อนากิมากเลยนะคะก็เหนื่อย เหนื่อยหมดแรงมีเพื่อนมาช่วยก็โอเคค่ะช่วยๆกัน ช่วยๆกันทำก็เสร็จเร็วเราก็ได้กลับบ้านพักผ่อนนะคะเนาะ แล้วก็แบ่งแบ่งแบ่งเงินเพื่อนก็ เพื่อนก็ได้มีเงินใช้เราก็ได้มีเงินใช้นะคะ ดูสิคะรอบรอบรอบอ่าบริเวณ อ่าชายหาดเขาก็จะมี ที่ให้คนเดินนะคะทุกคนก็จะเห็น มีที่ให้คนเดินออกกำลังกายนะคะ คือก็เป็นสถานที่ที่สวยอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะเราซูมให้ดูก็จะมี คนนั่งนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น โอเคอ่ะ ก็ที่เห็นเป็น หลักไว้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 ปิวไปปิวมาอยู่นั่น ก็ อันนั้นก็คือเขาจะทำเป็นเขตไว้ให้เพื่อแบบ เรือจะวิ่งเข้ามาใกล้ไม่ได้นะคะอาจมันอาจจะเป็นน้ำตื้น ท้องเรือคุณอาจจะ เกิด มีการไปชนโขดหินหรืออะไรก็ได้นะคะเขาก็ทำกั้นไว้ว่า คือ คุณจะวิ่งเข้ามาใกล้ กว่านี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเขาก็จะทำไว้ ไว้ให้พวกเรือที่วิ่งนะคะระวังระมัดระวัง ไม่งั้น ท้องเรือคุณอาจจะ วิ่งเข้ามาชน โขดหินทำให้เสียหายนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณเป็นเกาะกลางนะคะเกาะกลางที่เห็นอยู่นั่นคือไม่ใช่ ที่ ไม่ใช่ริมฝั่งเลยนะคะ ที่นี่ที่นอร์เวย์จะมี จะมีเกาะกลางเยอะ คือถ้ายังไม่ไม่ไม่ไปไปไม่ถึงแบบ ถึงทะเลลึกๆจริงๆนะคะ ถ้าอยู่ตามอย่างนี้เราก็จะเห็น มันจะมี จะมีเกาะ คล้ายๆกับว่าก็จะมีเรือเล็กวิ่งไปได้นะคะวิ่ง เกาะบางเกาะก็จะสวยบางคนก็จะชอบ ไอ้เขาก็จะไม่ชอบแบบคนพลุ่งพล่านเยอะๆบางทีเขาก็จะไป ไปกางเต็นท์ไปนอนอยู่ในเกาะ นะคะ บางคนก็จะชอบแบบนั้นคือคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ละคนค่ะ เราก็ได้นำภาพสวยๆนะคะมาให้ชมกันนะคะ นี่ก็คือสถานที่ ที่ สถานที่ที่สุทำงานอีกที่หนึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามค่ะ คือบางวันสุมาสุก็ ทำงานเสร็จบางทีเหนื่อย ก็นั่งนั่งพักผ่อนเพราะเขามีที่ให้นั่งเนาะเราก็นั่งพักผ่อนอาบแดดไปก่อน คือถึงไม่อาบแดดก็อยู่ในร่มนะคะเนาะ แต่ก็พักผ่อนมันมันมันเป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ เราก็พักผ่อนได้มีความสุขไปอีกแบบนึงค่ะ คือ พูดง่ายว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวคือเป็นสถานที่ที่มาทำงานด้วย แล้วก็เป็นสถานที่ที่ได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ ถ้าวันไหนเราไม่รีบอากาศดีๆเราก็นั่งพักผ่อน ก่อนที่เราจะขับรถกลับบ้านนะคะ คือ ที่เห็นเป็นเหล็กอยู่ตรงนั้นก็คือเขาเอาไว้ให้คนเดินลงไปแล้วก็สามารถ ลงไปเล่นน้ำได้เลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศ ด้านด้านข้างของ ริมฝั่งทะเลนะคะอีกริมหนึ่งที่ จาก จากอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเลนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น แบบคล้ายๆกับว่าป่านะคะแต่ก็ไม่ใช่ป่าใหญ่นะคะไม่ใช่ป่าใหญ่ค่ะ แต่คนก็มาพักผ่อนกันนะคะมีที่ให้คนเล่นเป็น เป็นสนามฟุตบอลเล็กๆนะคะค่ะ ให้คนได้เล่นกันนั่นก็คือเพื่อนที่บอกว่ามาช่วยทำงานนะคะ แกก็ระหว่างเราทำคลิปแกก็นั่ง เล่นโทรศัพท์ของแกไปนั่นก็คือเขาก็จะมีที่ให้เรานั่งนะคะ คือเขาก็จัด จัดที่ก็โอเคค่ะก็โอเคนะคะถือว่าโอเค เพราะมันมันก็ไม่ใช่ อะไรสวนหย่อมที่ใหญ่มากแต่ก็ ก็คือมีที่ให้เรานั่งนะคะเนาะ มีที่ให้คนมา มานอนกางเต็นท์ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะบางที่ บางที่สถานที่ที่เราไปกางเต็นท์นะคะ มันจะมันจะเสียตังค์นะคะเราจะเสียตังค์ ก็แต่ตรงนี้คือฟรีนะคะแต่ แต่ฟรีแต่หมายถึงว่า คือห้องนงห้องน้ำอะไรมันอาจจะไม่มีให้นะคะเราก็ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขา ยังไงนะคะ แต่ แต่เขาก็มีมีมีที่ห้องน้ำให้อยู่นะ ถ้าคนรู้จักเนาะ มีห้องน้ำให้ แต่ที่อาบน้ำนี่เราไม่แน่ใจนะคะ เราไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นที่สถานที่ที่ไม่ได้เสียตังค์ คือบางคนก็อาจจะมาแค่คืนเดียวอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็แบบอยู่ไม่ไกลขับรถกลับบ้านได้แต่เขาก็อยากมาเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะเนาะ มากางเต็นท์เพื่อ มานอนค้างคืนนะคะบางคนก็จะชอบมันแล้วแต่ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ